มาเรื่องที่2ของวันนี้ครับเป็นเรื่องแปลกๆแล้วกันของประสบการณ์ของพนักงานดูแลอพาร์ตเมนต์คนหนึ่งลองฟังกันดูแล้วกันครับเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าห้อง404ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นด้วยคำพูดประโยคนึงของลูกค้าลูกค้าคนนี้มาถึงพูดคำว่าผมอยากเช่าห้อง404ครับซึ่งลูกค้าคนเนี้ยเป็นลูกค้าที่เพิ่งเคยมาครั้งแรกแล้วก็เป็นคนที่รูปพรรณสันฐานการแต่งกายทุกอย่างเลยดูผิดปกติดูแปลกมากๆคือคำว่าอยากเช่าห้อง404อ่ะมันอาจจะดูเป็นเรื่องปกตินะแต่สำหรับที่เนี่ยมันคือเรื่องแปลกเว้ยและที่แปลกกว่าคำขอเนี่ยก็คือรูปพรรณสันฐานของผู้ชายคนนี้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในหน้าร้อนนะแต่ผู้ชายคนเนี้ยใส่เสื้อโค้ทสีดำทั้งตัวผิวดูคล้ำๆดำแดงรูปร่างผอมสูงเสียงแหบแห้งอากาศร้อนแทบตายยังใส่เสื้อโค้ททั้งตัวคือตัวของผู้เล่าเขาก็บอกว่าขอโทษด้วยครับที่นี่ไม่มีห้อง404ครับคือเจ้าของอาคารเขาถือเคสครับจะไม่มีห้องลงท้ายด้วย04ก็คือ1 2 3 5 2 0 1 2 0 2 2 0 3 2 0 5 1 0 1 1 0 2 1 0 3 1 0 5ซึ่งชั้น4ก็เป็น401 402 403 405กลายเป็นว่าไม่มี404อยู่ที่ห้องนี้ซึ่งตัวของผู้เล่าเนี่ยเขายืนกรานว่าตึกนี้ไม่มี404มาหลายครั้งแล้วแต่ตัวของผู้เช่าคนเนี้ยก็ยังคงยืนกรานคำเดิมว่าผมอยากเช่าห้อง404ครับตัวของผู้เล่าก็เริ่มโมโหเว้ยเดินไปหยิบแผนผังอาคารมาแล้วก็วางเนี่ย401 402 403 405เห็นไหมว่าระหว่างห้อง403กับ405มันไม่มีห้องอะไรอยู่ตัวของลูกค้าก็พูดตอบว่ารู้ครับรู้ว่าห้อง404ไม่มีอยู่จริงเข้าใจครับแต่ผมก็ยังอยากเช่าห้อง404ครับตัวของผู้เล่าคิดในใจว่ามันปัญญาอ่อนปะวะหรืออันนี้คือมุกใหม่ของพวกรีดไถยากุซ่าหรืออะไรวะก็บอกว่าเฮ้ยคือมันไม่มีห้องเช่าแล้วมึงจะเช่าได้ยังไงตัวของลูกค้าก็บอกว่าเข้าใจครับแต่ผมจะจ่ายเงินให้แค่ทำสัญญาเช่าห้อง404มาให้ผมเซ็นก็พอซึ่งห้องมันจะมีอยู่จริงหรือไม่จริงอ่ะไม่สำคัญแต่ผมจะจ่ายตังค์เมื่อผมเซ็นเข้าห้อง404ตัวของผู้เล่าคิดในใจว่าไอ้นี่บ้าไอ้นี่บ้าแน่นอนก็เริ่มกลายเป็นคุยเสียงดังขึ้นเรื่อยๆเริ่มโมโหเริ่มบอกเฮ้ยถ้ายังเพ้อเจ้อแบบนี้อยู่ผมจะแจ้งตำรวจนะครับถ้าแค่มากวนประสาทคนทำงานอ่ะออกไปไม่ต้องมากวนไปเลยและด้วยความที่ตัวของผู้เล่าเขาเป็นพนักงานเนาะแล้วเขาโมโหเสียงดังเออาโวยวายทำให้ตัวผู้จัดการที่อยู่ด้านในออฟฟิศอ่ะก็เดินออกมาตัวของผู้เล่าก็ยังคงโมโหอยู่ตัวของผู้จัดการก็เดินมาถามว่า โทษนะครับเกิดอะไรขึ้นซึ่งตัวผู้เล่าก็พยายามจะอธิบายเนาะอธิบายด้วยแรงโมโหว่าเนี่ยไอ้หัวหน้าดูมันดิมันจะมาเช่าห้อง 404 บ้าปะวะก็บอกอยู่ไม่มีไม่มีอะไรเงี้ยซึ่งตัวของผู้จัดการก็บอกโอเคไม่เป็นไรไปไปไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวผู้จัดการจัดการเองผู้จัดการก็เดินไปถามตัวลูกค้าว่า คุณลูกค้าครับไม่ทราบว่าพอจะเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ตัวผมฟังได้ไหมครับและตัวของผู้จัดการก็เชิญให้ลูกค้านั่งลงที่โซฟาก่อนแล้วตัวผู้จัดการก็นั่งตามซึ่งตัวของผู้เล่าก็งงว่าอะไรวะทำไมต้องต้อนรับอ่ะมันมากวนตีนอ่ะมันมาอะไรก็ไม่รู้ก็บอกอยู่ไม่มีห้อง404อะไรเงี้ยแต่เขาก็คิดในใจว่าช่างเขาจะปล่อยผู้จัดการจัดการไปแล้วกันเดี๋ยวถ้าผู้จัดการไม่ไหวอ่ะก็คงไล่มันออกจากตึกไปเองผู้จัดการก็เริ่มต้นด้วยการว่าขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยนะครับอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็เป็นเวลาประมาณ30นาทีซึ่งตัวของผู้เล่าก็นั่งมองอยู่จากภายในออฟฟิศมันไม่ได้ยินเสียงที่เขาคุยกันเนาะก็พยายามนั่งฟังนั่งมองว่าคุยอะไรกันวะทำไมตัวของผู้จัดการไม่ไล่ไปสักทีจนสักพักหนึ่งผู้จัดการก็เดินเข้ามาว่าอ่ะเรียบร้อยละตัวของผู้เล่าก็งงว่าอะไรคือเรียบร้อยวะผู้จัดการบอกว่าเราจะปล่อยห้อง404ให้กับคุณลูกค้าคนนี้ตัวผู้เล่าก็จะบ้าเหรอผู้จัดการเราไม่มีห้องนั้นนี่ผู้จัดการเพี้ยนปะเนี่ยอากาศร้อนจนเพี้ยนเหรอพยายามจะบอกผู้จัดการว่าเราไม่มีห้องนั้นเราจะให้เขาเช่าได้ยังไงตัวของผู้จัดการก็บอกว่าไม่มีปัญหาตัวผมอะคุยได้โทรคุยกับเจ้าของตึกแล้วคือถ้าเขาแค่จ่ายค่าเช่าตรงก็ไม่มีปัญหาอะไรให้เขาเช่าได้ตัวผู้เราคิดในใจว่าบ้าปะวะร่างสัญญาให้เช่าห้องโดยไม่มีห้องทีนี้ตัวผู้เล่าก็บอกว่าแล้วพวกเอกสารทางการเอกสารแบบราชการนี่ทำไงครับตัวของผู้จัดการก็บอกว่าก็ห้องมันไม่มีอยู่จริงอ่ะแล้วเราจะรายงานทำไมอ่ะก็เก็บเงินจบแค่นั้นทำสัญญาตามที่เขาว่าซึ่งไอ้ลูกค้าชายชุดดำก็หยิบกระเป๋าแบบกระเป๋าแล็กเก็ตแบบกระเป๋าเขาเลยกระเป๋าเอกสารอะกระเป๋าที่เก็บเงินตามหนังมาเฟียหนังฮ่องกงอย่างเงี้ยนะยกขึ้นมาวางตุ้มแล้วก็เปิดมาเงินเป็นฟ่อนๆเลยเว้ยเขาก็หยิบออกมาปึ้งนึงแล้วก็วางปั๊บอันนี้ครับค่าเช่าห้องแล้วก็รบกวนทำสัญญาให้ผมด้วยครับซึ่งตัวของผู้เล่าก็อ่ะโอเควะถ้าผู้จัดการว่างั้นก็ว่างั้นเดินไปร่างสัญญามาตัวเขาก็ทำสัญญาจนเสร็จแล้วก็ยื่นให้กับตัวลูกค้าเซ็นตัวลูกค้าก็มอบเงินให้กับผู้จัดการแล้วก็ทำงานเซ็นเว้ยตัวของผู้เล่าก็ยืนดูการเซ็นของไอ้ลูกค้าแปลกๆคนเนี้ยสิ่งที่เขาเซ็นบนเอกสารน่ะมันดูเป็นลายมือที่อ่านยากมากๆแต่พอจะอ่านได้เป็นประมาณว่า เอ็นยารุโฮเตปซึ่งมันดูไม่ใช่ชื่อคนเนื้อไม่ใช่ชื่อแบบนาโอมิคิตาซาวะโยเนะฮิโตชิอะไรเงี้ยมันยังพอเข้าใจได้อันนี้มันชื่อเอ็นยารุโฮเตปซึ่งมันดูไม่ใช่ชื่อคนเท่าที่จินตนาการได้อะ แต่โอเคในเมื่อมีลายเซ็นมีการจ่ายเงินจบเอกสารเรียบร้อยตัวของลูกค้าคนนั้นก็พูดว่างั้นผมขอตัวก่อนนะครับผมต้องไปขนย้ายของเข้าอีกน่าจะวุ่นวายเลยแล้วก็ทำการเดินออกไปจากสำนักงานเว้ยตัวของผู้เล่ายังคงไม่จบยังคงแบบไม่พอใจที่ทำไมผู้จัดการถึงยอมปล่อยห้องนี้ให้กับลูกค้า แปลกๆแบบนี้ได้อะก็เลยโวยวายเว้ยผู้จัดการนี่มันแปลกมากเลยนะถ้าเราโดนแบบเอาไปพัวพันกับอาชญากรอาชญากรรมทำไงอะตัวผู้จัดการก็พูดแค่ว่าจะแปลกไม่แปลกไม่สนขอแค่เขาจ่ายค่าเช่าตรงเวลาคือจบซึ่งนั่นแหละตัวผู้จัดการเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงอยากเช่าทั้งที่ห้องมันก็ไม่มีอยู่จริงแต่แน่นอนโลกนี้มีคนเป็นล้านคนแปลกๆแบบนี้ก็คงจะมีสักคนไม่แปลกอะไรสุดท้ายตัวผู้เล่าก็ได้แต่โวยวายว่าและถ้าสมมุติเขาย้ายของไปเข้าห้อง403หรือ405แล้วเขามาโวยวายว่านี่คือ404อ่ะเราทำไงอย่างผู้จัดการเรื่องใหญ่เลยนะผู้จัดการก็บอกว่าก็แค่เอาสัญญาห้อง403กับ405ไปยันแล้วก็ไล่เข้าจากตึกไปเพราะนี่ไม่ใช่ห้อง404จบสุดท้ายตัวผู้เล่าก็ต้องยอมเพราะว่าผู้จัดการรับตังค์มาแล้วแล้วก็ยืนการว่าให้ทำตามนี้จนวันเวลาผ่านไปได้1สัปดาห์ก็มีผู้เช่าคนหนึ่งแจ้งออกจากตึกซึ่งตัวของผู้เล่าเนี่ยก็ต้องไปทำการเช็คห้องเนาะว่าห้องเรียบร้อยดีไหมเฟอร์นิเจอร์อยู่ครบหรือเปล่าต้องหักมัดจำต้องหักอะไรไหมตัวผู้เล่าก็ได้ไปยังอาคารที่มีชายแปลกหน้าคนนั้นมาติดต่อเช่าห้อง404พอไปตรวจห้องลูกค้าที่คืนห้องเสร็จโอเคทุกอย่างก็เรียบร้อยดีก็คิดได้ไว้ว่าเฮ้ยไอห้อง404มันอยู่ตึกนี้นี่หว่าก็เลยลองขึ้นลิฟต์ไปสำรวจที่ชั้น4พอไปถึงชั้น4เขาเจอห้อง404อยู่ตรงนั้นจริงๆเว้ยตัวผู้เราก็นั่นไงมันต้องยึดห้องใครแน่ๆแหมเปลี่ยนเลขห้องเองซะด้วยเดี๋ยวโดนแน่เดินเข้าไปเคาะปัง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 โทษนะครับโทษนะครับไอคนชุดดำก็เดินออกมาอ้าวคุณเมื่อวันก่อนนี่มีธุระอะไรครับไอของตัวผู้เล่าก็ซัดเลยนี่คุณทำบ้าอะไรตามสัญญาคุณเช่าห้อง404ไม่ใช่หรอตัวของไอผู้ชายคนนั้นที่อยู่ในห้อง404ก็ทำหน้างงก็นี่ครับห้อง404ไม่เห็นเลขห้องไม่เห็นเลขห้องหรอมีอะไรผิดปกติครับผู้เราก็เดือดเลยยังทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกอย่ามากวนประสาทนะครับผมจะโทรตามตำรวจนะครับคุณรีบเก็บของออกไปเลยตัวลูกค้าก็บอกว่า ก็น่าเสียดายนะครับถ้าคุณคิดว่าโทรเรียกตำรวจมาไล่ผมได้ก็ลองดูแต่ผมแนะนำให้คุณลองไปตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่งั้นมันจะเดือดร้อนคุณเองนะครับซึ่งตัวผู้เราก็โอเคได้เขาเดินไปนับเว้ยห้อง401ห้อง402ห้อง403 404 405เฮ้ยทำไมมี5ห้องวะปกติมันต้องมีประตูแค่4บานดิทำไมมันมี5บานวะเริ่มโลกเดินนับใหม่401 402 403 404 405เฮ้ยมันมี5ห้องจริงเว้ยแล้วตัวผู้เล่าเขายืนหน้าเหวออย่างนั้นอะไอผู้เช่าคนนั้นก็แบบถ้าไม่มีอะไรก็ช่วยกลับไปเถอะครับผมจะพักผ่อนต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ปิดประตูปั้งไปเลยเว้ยซึ่งตัวผู้เล่าไม่พอใจมากรู้สึกเสียหน้ายังไงก็ต้องไล่ไอ้คนแปลกหน้าไอ้คนแปลกคนเนี้ยออกไปให้ได้ทำการเดินไปเคาะห้อง401ปัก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 โทษนะครับคือผมมีคำถามแปลกๆครับห้อง404เนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับตัวของห้อง401ก็ตอบว่า ตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันไม่มีนะแต่มันก็อยู่ตรงนั้นน่ะก็คงมีแต่แรกละมั้งก็จบไปไปเคาะห้อง402ปักปักปัก โทษนะครับห้อง404นี่ผมเข้าใจผิดหรือมันมีอยู่แล้วครับตัวของคนในห้อง402ก็ตอบมาว่า ห้อง404เหรอก็ตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีนะแต่อยู่ๆมันปรากฏขึ้นมาแล้วก็มีคนย้ายเข้ามาอยู่แต่ก็แปลกๆแหละแต่ก็ไม่เดือดร้อนอะไรฉันก็เขาอยู่ก็อยู่ไปเรื่องของเขาปิดประตูปังห้อง403ไปถามอีกปังปังปังโทษนะครับรู้จักห้อง404ไหมครับห้อง403ตอบว่าอ๋อเพื่อนบ้านใหม่อะเหรอตอนย้ายเข้ามาก็ทักทายกันปกติดีไม่ได้มีอะไรนะไปถาม405ปอกปอกปอกโทษนะครับรู้จักห้อง404ไหมครับไอ้คน405ก็บอกว่าอ๋อเพื่อนบ้านที่มาใหม่ใช่ปะคนชุดดำนั่นนะเท่ดีนะเหมือนนักแสดงเลยกลายเป็นว่าทุกคนในชั้น4ก็ไม่ได้ปฏิกิริยาอะไรแปลกกับห้อง404มากมายเว้ยแต่มันก็ทุกคนก็แบบคิดเหมือนเขาว่าเดิมอ่ะมันไม่ได้มีห้อง404อยู่นี่หว่าแต่ไม่ได้มีใครมีปฏิกิริยาอะไรจนสุดท้ายเขาเลยกลับไปถามผู้ดูแลตึกไปถามผู้ดูแลตึกซึ่งเขาก็เล่าถามผู้ดูแลตึกว่าเนี่ยทำไมถึงมีห้อง404ได้คือเดิมตึกเนี้ยไม่มี404ใช่ไหมตัวผู้ดูแลตึกก็บอกว่าก็งงเหมือนกันตอนแรกที่ทางออฟฟิศแจ้งมาว่าจะมีคนย้ายเข้า404อ่ะเขาก็คิดว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆแต่พอขึ้นไปดูเอ้าก็มีนี่หว่าห้อง404โลกนี้มันมีอะไรแปลกๆเยอะดีเนาะและเอกสารก็เรียบร้อยดีด้วยเจ้าของตึกเองก็รู้เรื่องก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งตัวของผู้เล่าถามว่าอ่ะแล้วหลังจากเขาย้ายมาเนี่ยมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นไหมตัวของผู้ดูแลตึกก็บอกว่าก็เหมือนเขาจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะเพราะว่ามีแขกมาเยอะเลยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแบบหน้าตาเรียบๆไม่มีเอกลักษณ์อะไรมีครั้งหนึ่งตัวของผู้ดูแลเนี่ยเคยถามเขานะว่าเขาทำงานอะไรตัวห้อง404ก็บอกว่าเขาเปิดศูนย์ให้คำปรึกษาช่วยแก้ปัญหาให้กับคนชาติเดียวกันซึ่งตัวผู้เล่าก็แบบอ๋อแล้วพวกมึงไม่สงสัยเลยเหรอว่ามันเป็นใครมันมาอยู่ได้ไง404โผล่มาได้ไงอะไรเงี้ยตัวของผู้ดูแลก็ไม่อะ ก็มันไม่มีปัญหาอะไรก็จบกลายเป็นว่าเหมือนคนกลุ่มเนี้ยทั้งหมดเนี้ยที่เขาไปไล่ถามมาไม่มีใครเอะใจหรือสนใจในเรื่องนี้อะไรมากมายเลยเว้ยเขาก็เลยตัดสินใจกลับขึ้นไปชั้น4ใหม่แล้วไปเคาะห้อง404ปัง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 ตัวของผู้เช่า404ก็โผล่มาแบบคุณอีกแล้วเหรอช่วยแบบหยุดรบกวนผมได้ไหมอะไรเงี้ยตัวของผู้เล่าเนี่ยก็แบบขอผมเข้าไปดูในห้องได้ไหมครับตัวผู้เช่าก็แบบไม่ได้ผมจ่ายค่าเช่าถูกต้องคุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาคือมันถูกต้องตามที่ผู้เช่าห้อง404บอกเลยเว้ยว่าต่อให้เป็นพนักงานหรือเป็นคนดูแลหรือก็ตามแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพุ่งเข้าไปในห้องของผู้เช่าเว้ยแต่ตัวของผู้เล่าไม่สนเขาพยายามปัดแขนของไอ้เจ้าของไอ้คนเช่าห้อง404อ่ะแล้วพุ่งเข้าไปเว้ยแต่พอพุ่งเข้าไปอ่ะมันเหมือนติดอะไรบางอย่างที่เป็นกำแพงใสๆอ่ะมันไม่มีอะไรตรงนั้นอ่ะแต่มันติดมันเข้าไปไม่ได้อ่ะก็ถามว่าอันนี้มาอะไรอ่ะทำไมผมถึงเข้าไปไม่ได้อ่ะตัวของผู้เช่า404ก็ตอบมาว่าคือห้องเนี้ยมันไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีเหตุจำเป็นเข้าไปตัวผู้เล่าก็แบบเฮ้ยแต่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลตึกนะแต่คุณกำลังบุกรุกนะครับซึ่งมันก็ถูกตามที่เขาว่าเว้ยสุดท้ายเขาก็ยืนเถียงกันอยู่พักหนึ่งอะว่าแบบให้ออกไปไอ้นั่นบอกจะเข้าให้ออกไปจะเข้าจนเถียงกันไม่ลงไม่จบสักทีเว้ยเสียงลิฟต์ดังขึ้นติ้ง เป็นคนคนหนึ่งออกมาจากลิฟต์แล้วบอกอ๋อนี่ไงห้อง404สวัสดีครับผมเป็นคนส่งของเอาของมาส่งให้ครับตัวของเจ้าของห้อง404ก็อ๋อมาเลยมาเลยกำลังรออยู่พอดีเลยเอาเข้ามาเลยครับเอาเข้าไปข้างในได้เลยครับพนักงานส่งของอ่ะเดินผ่านพวกเขาสองคนทะลุเข้าไปได้ดื้อๆเลยเว้ยตัวของผู้เช่าก็งงว่าเอ้าแล้วทำไมไอ้นั่นมันเข้าไปได้อ่ะทำไมมันไม่เห็นติดอะไรเลยอ่ะตัวของเจ้าของห้อง404ก็บอกว่าก็เขามีเหตุผลในการเข้าไปได้ครับเขาก็เลยเข้าไปได้สุดท้ายกลายเป็นว่าตัวของผู้เล่าก็ต้องยอมเว้ยแล้วก็กลับไปที่ออฟฟิศแค้นแค้นมากอยากจะไล่ไอ้คนแปลกคนนี้ออกไปจากตึกให้ได้กลับไปนั่งคิดว่าทำยังไงกูถึงจะมีธุระที่จะเข้าไปห้องนั้นได้วะนั่งคิดนั่งเครียดคิดไงคิดไม่ออกอ่ะพยายามนั่งคิดจนแบบ ช่างมันแต่เดี๋ยวกูจะทำไม่ได้กูจะเปิดโปงให้ได้ว่ามันเพิ่มห้อง404เข้ามาได้ยังไงแล้วกูติดกำแพงอะไรเดี๋ยวกูจะเปิดโปงให้ดูจนกลายเป็นว่าช่วงอาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์เลยเขาไม่มีสมาธิทำงานเลยเว้ยพยายามคิดแต่ว่าทำยังไงถึงจะมีธุระในการเข้าไปในห้องนั้นให้ได้ตัวของผู้จัดการก็เริ่มเห็นอาการไม่ดีก็แบบเป็นไรเนี่ยมึงดูใจลอยนะแบบทำงานไม่ดีเลยอะไรเงี้ยแบบช่วงนี้เละเทะอะตัวของผู้เล่าก็เลยเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังเว้ยตัวของผู้จัดการก็เหมือนตำหนิว่าเฮ้ยนั่นไม่สมควรนะคือตรงห้องอ่ะมันคือพื้นที่ส่วนตัวของลูกค้านะจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะแต่ตัวผู้เล่าแบบไม่ได้ครับมันเป็นห้อง404มันไม่มีอ่ะมันแบบมันแปลกอ่ะมันจะปล่อยได้ไงแต่ตัวผู้จัดการก็บอกว่าก็เขาจ่ายค่าเช่าอ่ะมันก็สิทธิ์ของเขาอ่ะเรามีหน้าที่หาเงินให้เจ้าของตึกซึ่งเขาก็ทำตามเงื่อนไขนั้นจริงๆแล้วจะอะไรอีกอ่ะตัวของผู้เล่าก็แบบเฮ้ยแต่มันแปลกนะคุณไม่ว่ามันไม่คิดว่ามันแปลกหรอครับผู้จัดการอะไรเงี้ยแต่ผู้จัดการแบบก็ไม่นี่ทำไมจะไม่แปลกผู้จัดการก็เขาจ่ายเงินจบทีเนี้ยตัวของผู้เล่าก็บอกว่าให้ปล่อยวางซะช่างมันแต่ไว้ถ้ามีลูกบ้านคนไหนร้องเรียนอ่ะอันนั้นนะคอยว่ากันจะเข้าไปจัดการจะเข้าไปอะไรก็เรื่องของตัวของผู้เล่าซึ่งผู้จัดการก็บอกว่าแต่ถ้ามึงเข้าไปแบบเนี้ยไปแบบบุ่มบามไปคุกคามอย่างเงี้ยระวังจะโดนประเมินนะจะตกงานเอานะจนสุดท้ายก็โอเคตัวผู้เล่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมตามที่ผู้จัดการว่าจนสุดท้ายเรื่องราวผ่านไปได้1เดือนห้อง404แจ้งจะย้ายออกตัวของผู้เล่าแบบนี่แหละมาเวลาของกูมาแล้วที่กูจะได้เข้าไปในห้องเพราะถ้าย้ายออกเขาต้องเข้าไปตรวจห้องเว้ยเขามีสาเหตุที่สามารถเข้าไปในห้องนั้นได้แล้วตัวของผู้จัดการก็แบบว่าอ่ะไอ้นี่ยังไม่จบกับห้องนี้อีกอะไรเงี้ยแต่อ่ะโอเคทำตามหน้าที่วันนี้คืองานของมึงละมึงจะได้เข้าห้องนั้นตามหน้าที่ของมึงแต่อย่าเสียมารยาทกับลูกค้านะผู้เล่าก็โอเคครับตัวผู้เล่าไปถึงห้อง404ทำการเคาะปอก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 สวัสดีครับผมมาตรวจห้องครับขอเข้าไปนะครับทันทีที่ห้อง404เปิดออกตัวผู้เล่าก็เดินพุ่งเข้าไปเลยเว้ยคราวนี้สามารถเข้าไปได้อย่างง่ายดายไม่ชนไม่ติดอะไรเลยตัวของเจ้าของ404ก็พูดแค่ว่าเอารีบตรวจให้เสร็จเถอะนะครับผมจะได้แบบไปทำอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ยตัวผู้เล่าคิดในใจว่ามึงเจอกูแน่ ไอ้แมงสาบชุดดำกูจะสำรวจทุกอย่างกูจะหาคำตอบให้ได้ว่ามึงเล่นทริคอะไรส่วนตัวมากเว้ยแต่พอรื้อห้องค้นห้องเช็คทุกอย่างกลายเป็นว่ามันก็ห้องธรรมดาไม่มีอะไรผิดแปลกไม่มีอะไรแปลกใหม่ทุกอย่างเหมือนห้องอื่นๆแบบปกติเลยอ่ะเขาจนปัญญาแบบไม่รู้ว่ามันเล่นทริคอะไรไม่รู้ว่ามันทำได้ไงไม่รู้จะเอาเรื่องมันตรงไหนไม่รู้จะแก้แค้นมันยังไงทำอะไรไม่ได้ทุกอย่างมันปกติไปหมดอ่ะก็บอกขอโทษยอมแพ้ละช่วยบอกได้ป่ะว่าทำได้ยังไงเจ้าคนไอคนเช่าห้อง404ก็แบบทำอะไรอะครับผมไม่ทำอะไรเลยผู้เล่าแบบว่าก็ห้องนี้ไงทำไมมาถึงเพิ่มขึ้นมาได้อะไรเงี้ยตัวคนเช่า404พูดว่าผมไม่ทำอะไรเลยคือห้องมันเกิดขึ้นเพราะว่ามีสัญญาเมื่อลูกค้าหมดสัญญาห้องก็จะหายไปแล้วก็พูดต่อว่าตรวจเสร็จแล้วสินะครับถ้างั้นผมจะกลับแล้วนะครับแล้วคุณล่ะจะกลับไหมซึ่งตัวผู้เล่าแบบไม่มึงโกหกมันจะเป็นไปได้ไงว่าเมื่อมีสัญญาห้องถึงจะเกิดขึ้นแล้วเมื่อหมดสัญญาห้องจะหายไปโลกไม่ทำงานแบบนี้เว้ยต้องสร้างตึกให้มีห้องมึงถึงจะทำสัญญาได้โลกมันทำแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกว่ายังไงไอเนี่ยมึงต้องเล่นทริคอะไรสักอย่างไม่กลับถ้ากูหาคำตอบไม่ได้กูไม่ออกจากห้องเขาก็เลยบอกว่าตรวจเสร็จละห้องก็สะอาดดีแต่ผมยังไม่กลับผมจะรู้ให้ได้ว่าคุณเล่นทริคอะไรตัวของผู้เช่าห้อง404ที่กำลังจะออกก็แบบแน่ใจนะจะกลับพร้อมกันไหมผมจะกลับแล้วนะซึ่งไอตัวของผู้เล่าเนี่ยก็แบบไม่กูไม่กลับพร้อมมึงแน่ๆส่วนตัวล้วนๆอารมณ์ล้วนๆด้วยตัวของคนเช่าก็บอกว่าโอเคงั้นผมขอตัวก่อนนะครับแล้วก็หัวเราะเว้ยซึ่งหลังจากไอ้นั่นอ่ะออกจากห้องไปตัวผู้เล่าก็ยังคงค้นหาต่อหรือต่อรู้ตัวอีกทีฟ้ามืดคิดในใจว่าโอเควันนี้ยอมแพ้ก่อนก็ได้เดี๋ยววันหน้าค่อยมาใหม่เดินไปที่ประตูห้องเว้ยกึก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 เอ้าประตูเปิดไม่ออกมองนาฬิกาตัวเองบ่ายสามก็บ่ายสามเองนี่หว่าทำไมข้างนอกมืดจังวะได้ยินเสียงฝีเท้าข้างนอกต๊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 อกก็คิดว่าน่าเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้น4เหมือนกันนี่แหละก็ทำการทุบประตูปัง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 โทษนะครับผมติดอยู่ในนี้โทษนะครับปัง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 ช่วยผมด้วยครับติดในนี้ครับกลายเป็นว่าทุกคนก็เดินต๊อกต๊อกต๊อกเข้าห้องต๊อกต๊อกต๊อกเข้าห้องไม่มีใครสนใจไม่มีใครได้ยินเว้ยเขาเริ่มคิดใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปเปิดหน้าต่างแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปตะโกนเรียกห้องข้างๆเอากลายเป็นว่าเปิดหน้าต่างมาเขายืนช็อกเลยเว้ยคือปกติแล้วถัดจากหน้าต่างไปต้องเป็นวิวเมืองใช่ปะแต่เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนฉากดำๆอ่ะที่เหมือนยื่นมือออกไปก็ไม่เห็นอะไรอ่ะเหมือนมันดำมืดแบบเหมือนขึงด้วยผ้าดำที่พอยื่นมือไปแล้วมือเราก็หายไปในความมืดดำๆนั้นไปเลยตัวเขาก็ช็อกเว้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือจะบอกว่าดึกมันก็ไม่ใช่อ่ะดึกอย่างน้อยมันต้องเห็นไฟตึกไฟถนนไฟรถที่วิ่งข้างล่างมันไม่ควรจะดำมืดแบบเนี้ยเริ่มคาใจเริ่มเกิดความสงสัยความกลัวเริ่มก่อขึ้นในหัวใจละจนแบบทุบประตูทุบหน้าต่างพยายามทำทุกวิถีทางอ่ะออกไม่ได้ออกจากห้องนี้ไม่ได้เว้ยแล้วความคิดหนึ่งมันก็แวบเข้ามาตรงคำว่าเมื่อลูกค้าหมดสัญญาห้องก็จะหายไปหรือจริงๆแล้วตอนนี้ห้องนี้ได้หายไปแล้วแล้วเขาจะออกไปได้ยังไงอ่ะเขาต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรอ จบประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เรื่องที่2ของค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้